สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Oatdelta_Official กันอีกรอบหนึ่ง นะครับผม วันนี้ก่อนที่เราจะไปรีวิวเครื่องบินกัน นะครับ ในกลุ่ม GTA เนี่ยผมก็ยังเห็นคนที่ยัง ไม่เข้าใจเรื่อง พวกยานพาหนะ service อะไรของ เกมนี้สักเท่าไหร่ซึ่งเราก็จะมาไขข้อกระจ่าง นะครับผม <coughs> เกี่ยวกับ service ประเภทต่างๆนะครับในเกมนี้นะครับผม วิธีการแบบว่าเรียกพวกยานพาหนะ service เนี่ย นะครับ มันจะ มีวิธีอยู่ก็คือกดตัว M ครับผมแล้วมันจะมีไอตัวเลือก service ตรงนี้ฮะ ให้เราคลิกเข้าไปนะฮะนี่มันจะมี ยานพาหนะ ประมาณนี้นะครับก็จะมีเรือยอชต์นะครับ Mobile Operation Center ก็คือ MOC Avenger ก็คือเครื่องบิน Avenger นะครับ Terrorbyte ก็คือ <coughs> รถบรรทุก ที่รู้ๆกันเนาะเอาไว้ทำ Client Job แล้วก็แต่งมอเตอร์ไซค์ Mark II นะครับผม โคซาก้าก็ คือเรือดำน้ำนะครับ Acid Lab ก็คือรถ Acid Lab เนาะ ของ patch Drug War นะครับผม แล้วแต่ละอันเนี่ยซื้อได้ที่ไหนบ้าง อันดับแรกเรือยอชต์ครับผมซื้อได้ที่เว็บ เรือครับผม นี่ แต่ว่าเรือยอชต์เนี่ยมันเป็น service ที่พิเศษกว่าชาวบ้านก็คือมันจะทำหน้าที่เป็นเหมือนพวก property มากกว่า ครับเหมือนพวกคอนโดเหมือนอสังหาที่เราซื้อนะครับมันไม่ใช่ยานพาหนะที่เราสามารถ ขับไปแบบ ไปได้อย่างอิสระนะครับผมมาต่อไป อีกอย่างหนึ่งก็คือจะอยู่ในร้าน Legendary เอ้ยไม่ใช่ Legendary โทษที Warstock Cash and Carry นะครับผม นี่ฮะโคซาก้าเรือดำน้ำ แบบราคาเริ่มต้นอยู่ที่ถ้าจะไม่ผิดนะคือ2ล้านนะครับผม นี่ MOC อยู่นี่ เอ้ยไม่นี่ MOC นะครับผม ก็จะเป็นรถ บรรทุกเนี่ยแบบนี้เหมือน Optimus นะครับผม ส่วน เทราไบต์ก็คืออันนี้นะครับเฮ้ยอ๋ออันนี้แต่งลายเฉยไม่มีอะไร นะครับก็ ซื้อไว้นะครับแล้วก็สำหรับพวก Mark II ใช่ไหม นี่เราต้องมาซื้อ อันนี้ผม Specialized Workshop นะครับก็คือจะเป็นที่แต่งของรถ Mark II นั่นเอง ฮะต่อไปก็จะเป็น Avenger ครับผม patch ใหม่สำคัญนิดนึงนะAvenger เนี่ยเข้ามาตั้งแต่ patch Doomsday แล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ก็ ซื้อได้ที่เว็บ Warstock นะครับผมแล้วก็Acid Lab อย่างนั้นเหรอ Acid Lab จำไม่ได้ว่ามันซื้อที่ไหน อันนี้ปะเออ น่าจะอันนี้นะจะไม่ผิด นี่ นี่ครับ นี่คือรถ Acid Lab นะครับผม ซื้อได้ตรงนี้นะฮะ750,000นะครับ เอาไว้ทำพวกแบบภารกิจของ Acid Lab เนาะ เอาไว้พวกแบบว่าเหมือน MC อะส่งยาอะไร วิธีเรียกครับผม ทุกอันเนี่ยจะมีวิธีเรียกเหมือนกันหมดเลยเว้ย ซึ่งอย่างที่บอกยกเว้นไอเรือยอชต์เวนนี่นะ เรือยอชต์เนี่ย มันทำหน้าที่เหมือน property ถูกปะ ซึ่งมันสามารถ มัน spawn อยู่แล้วว่า เออ เราไม่สามารถเก็บหรือเรียกมันได้นั่นแหละนะ ต่อไปก็จะเป็น service ประเภทต่างๆครับ <coughs> ที่เหลือนั่นก็คือพวกเนี่ยตั้งแต่ MOC Avenger Terabyte Kosaka Acid Lab เนี่ย อย่างที่ตรงนี้ฮะ ก็คือกด M ขึ้นมา มาที่อันที่ 7 นะฮะก็คือ Service นะครับผม แล้วก็เลือกอันต่างๆเลย เช่นอยากทำภารกิจใหม่ของ DLC นี้นะครับ ก็ทำอยู่ที่ Avenger เนาะ ก็เรียก Avenger มา คลิกไปที่ Avenger ครับ แล้วก็ Request Avenger ได้เลย แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ มันจะ spawn ตาม map อย่างนี้ spawn แล้วอยู่ด้านหลัง ก็ขับรถไปหามันได้เลยนะครับ อ่ะ เนี่ย อย่างเงี้ยคือ นี่คือ service ที่เราเรียกมาล่าสุดนะ ก็คือเราเรียก Avenger มา มันก็จะไป spawn ตาม map ครับผม ก็อย่างอันนี้ของผมมันมาเกิดบนแบบว่าที่ใกล้ที่สุดที่เราอยู่เนาะ ก็คือ บนอาคารจอดรถตรงนี้นะครับผม เฮ้ย ยิงให้กด E ขึ้นมันขึ้นได้ด้วยเหรอแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย ผมเพิ่งรู้ว่ามันเข้าได้ จริง เพิ่งรู้และแต่งรถในนี้ได้ด้วย เย็ดเข้ เฮ้ย และเก็บบนนี้ได้เลยว่ะ เฮ้ย เอาจริงดิ เราสามารถเอา มันเป็นบั๊กหรือฟีเจอร์หรือเหี้ยอะไรวะเนี่ย เราสามารถเอารถธรรมดาโง่ๆเรามาจอดใน Avenger ได้เว้ย เย็ดเข้ของจริงปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันเซอร์ไพรส์มาก มาเซอร์ไพรส์อะไรกลางดึกวะเนี่ย โอเค ส่วนหลายๆคนก็จะมีปัญหาใช่ไหมว่าแบบ เออ ไม่ได้รู้ว่าตัวเองเรียกไว้หรือเปล่า ซึ่งแบบว่าเราจะไปเรียก service กันอื่นก็ไม่ได้ใช่ไหม เช่นจะเรียก MOC อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องทำการ สมมติเราเรียก Avenger เราก็ต้องเก็บ Avenger ไว้ก่อน Avenger เนี่ยมันจะมี 2 ฟังก์ชันให้เก็บทำใน patch ใหม่ก็คือ Hangar กับ Facility นะครับ ก็เก็บเข้า Facility ไป นี่ก็จะเก็บไปแล้วใช่ไหมโอเค แล้วก็จะเรียกอันอื่นออกมา เช่น อยากเล่น Mark 2 ว่ะ อะไรเงี้ย อยากทำ client job อะไรเงี้ย ก็เรียก Terabyte ออกมา request Terabyte ได้เลย แล้วก็รอสักแป๊บมันจะกว่ามันจะโผล่มานี่โผล่แล้ว โอเค อยู่ด้านหลังเราเนาะเราก็เหินลงไปได้เลย นี่ฮะเทอราไบต์ก็จะจอดรอเราอยู่ตรงนี้ เลยนะครับท่านผู้ชม เสียงอาจจะเบาไปนิดหนึ่งนะ ไม่รู้เสียงจะเบาหรือเปล่าขออภัยด้วยนะพอดีดึกแล้วที่บ้านนอนแล้วก็เลยพูดเสียงเบาๆนิดนึงนะ นี่ฮะจะทำ client job ทำอะไรก็กระดานนี้นะ ส่วน Mark II ก็ตามนี้เลยนะฮะ โอเค แล้วถามว่า มีในกลุ่มนะก็เคยแบบว่ามีคนโพสต์ว่าแบบ ผมซื้ออเวนเจอร์ไม่ได้ ผมซื้อ เรือดำน้ำไม่ได้ ผมอยากทำไอซ์เรือดำน้ำอะไรเงี้ย แล้วแบบว่า มันต้องทำยังไงวะ ใช่ไหม หลายคนก็อาจจะสงสัยว่ามันทำไงวะ ซึ่ง การที่เราจะซื้อแบบว่าอย่างเทอราไบต์ตะกี้ได้ ก็ต้องมีที่จอดมันก่อนนั่นเอง นะ การที่เราจะซื้อ เทอราไบต์ได้เนี่ยเราก็ต้องมีที่จอดของมันก่อนนะครับ นั่นก็คือ ไนท์คลับนั่นเอง ไนท์คลับก็จะมีตามแบบเนาะ วิธีการซื้อหรือย้ายอะไรเงี้ย สมมติว่าผมซื้อไว้ตรงนี้อยู่แล้วเนาะ นี่ซื้อไว้ตรงท่าเรือ ตรงนี้อยู่แล้ว ผมอยากย้ายมาสักแบบตรงนี้อะไรเงี้ย ก็ซื้อได้เลยฮะ แต่ว่าคุณต้องเคลียร์สต็อกขายของ ไนท์คลับให้หมดก่อนนะ ถึงคุณจะซื้อที่ใหม่ได้ ก็ นี่ก็ สมมุติว่าเลือกแบบว่า Paradise อะไรเงี้ย เลือกไนท์คลับเนมมันก็บอกอีก 30,000 Storage กับที่จอดรถมันมีให้อยู่แล้วฮะ ก็ไม่ต้องซีเรียส หมายถึงว่า ถ้าเปลี่ยนที่นะมันมีให้อยู่แล้ว ถ้าคุณซื้อครั้งแรกก็ต้องคลิกใหม่อยู่ดีนะส่วน Dancer ไม่จำเป็น Dry Ice ก็ไม่ต้องมีก็ได้ก็กดซื้อไปเลย นะครับผม ส่วน Avenger ใช่ไหม ตอนนี้มันสามารถจอดได้2ที่ นั่นก็คือที่ไม่รู้จะออกทำไมเนาะ ก็คือจอดได้ที่ Facility ครับผม กับ Hangar เนาะ จอดได้ที่ Facility กับ Hangar นะครับผม Hangar ก็มี2ที่นะครับ ก็คือค่ายทหารกับ LSIA นะครับ ซึ่งแนะนำให้ซื้อที่ค่ายทหารไว้ นะครับผม อย่างที่เคยบอกว่าเวลาเรา เข้าค่ายทหารเนี่ย เราจะไม่ติดดาวเนาะ ก็ซื้อที่ค่ายทหารไว้ก็ไม่เสียหายฮะ ราคาจะแพงหน่อย นะครับผม เวลาทำอะไรนู่นนี่นั่น เวลาเข้า Public ถ้า อะไรเงี้ยคนก็จะมีเยอะหน่อยนะครับ ส่วน Acid Lab ใช่ไหม Acid Lab เราต้อง ไม่ถ้าจะไม่ผิดนะก็คือว่าเราต้องมี แต่ว่านี้ไม่ได้เป็น property ที่เราต้องซื้อนะดิ มันจะเป็น property ที่อยู่ใน mission นะครับ ซึ่งเราจะได้เลย นะไม่ต้องเสียตังค์ซื้อไอ้ property นี้นะก็คือFreak Shop นะครับ Freak Shop เนี่ยมันจะอยู่ใน เราจะได้ถ้าจะไม่ผิดมันตั้งแต่ first dose เลยมั้งครับไอ้6ภารกิจแรกของ Drug War ฮะ เราจะได้เลย เนาะ เนี่ยในตรงตัวดีนะที่เป็นรูปเหมือนอะไรสักอย่างเป็นรูปบ้านอยู่ตรงนี้ฮะมันจะอยู่ล่างนี้ครับ Freak Shop โอเค ส่วนโคซาก้าเรือดำน้ำเนี่ยฮะ ถ้าเราอยากจะซื้อใช่ไหม สำหรับคนที่ซื้อครั้งแรกแล้วแบบเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นให้ซื้อวะพี่ ทำไมวะ ทำไมไม่ขึ้นให้ซื้อ นะครับ นั่นก็คือเราต้องไป ตรงMusic Locker นะครับ Music Locker มันจะอยู่ตรงนี้ครับผม หลังคาสิโนตรงนี้นะฮะข้างๆกับสนามม้า นี่ครับ Music Locker ก็ นะครับ ถ้าเรามาแบบว่าจะซื้อ ไอ้โคซาก้าใช่ไหมเรือดำน้ำที่จะทำไฮเรือดำน้ำเราก็ต้องมาตรง Music Locker แล้วก็มาตรงพื้นที่ VIP ตรงนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมมาไอ้มาราโซ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมเพื่อ มันจะเข้า cutscene นะครับ ซึ่งบอกว่ามีงานให้ทำนะครับ ซึ่งเราจะต้อง ไองานเวเนี้ยต้องใช้เรือดำน้ำนะเราก็จะสามารถซื้อเรือดำน้ำได้ นะครับใน Heist Cayo Perico นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ พวก Service ประเภทต่างๆนะครับทำความเข้าใจเกี่ยวกับพวก Service ในเกม GTA Online นะครับสำหรับคนที่ อาจจะเล่นเกมนี้ครั้งแรกหรือว่ายังไม่เข้าใจระบบยังงงกับระบบ ของ GTA Online นะครับ ก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ ก็ยินดีที่จะตอบ นะครับ ตามความรู้ที่เรามีนะครับ ที่จากประสบการณ์โดยตรงมา บ้างนะครับ ดูคลิปคนอื่นบ้างนะครับ เราก็จะมา แบ่งปันแชร์ความรู้กัน หรือว่าผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปเนี่ย ก็มาคอมเมนต์คุยกันที่ใต้คลิปได้เลย นะ ผมอาจจะมีตกหล่นข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับ service ของเกมนี้ พวกยานพาหนะ service ของเกมนี้นะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย